ถ้าคิดเรื่องหนี้ไม่ชอบไม่ต้องคิด ถ้าคิดเรื่อง ถูกหวยสิบแปดล้านแล้วมันจะเป็นยังไงว่าชีวิตโอ้โหฟินว่ะให้คิด พูดถ้าบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยกูไลฟ์สดไม่ได้แน่เลย แล้วมันรู้สึกไม่ชอบไม่ต้องพูดแต่ถ้าพูดว่าเฮ้ยทุกคนก็เริ่มจากครั้งแรกเท่านั้นแหละใครๆก็เริ่มจาก go live ไลฟ์แรกทั้งนั้นนะมึง มึงทำได้ เอ้ยชอบพูด รู้สึกถ้ารู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นใจแล้วรู้สึกรู้สึกแบบนั้นมันหดหู่ไม่ต้องรู้สึกไปรู้สึกแบบอื่น อะไรก็ตามที่คิดพูดรู้สึกกระทำอ่ะให้คิดพูดรู้สึกกระทำแต่สิ่งที่ชอบ เข้าใจป่ะ แต่มนุษย์เป็นไง คิดแต่เรื่องที่ไม่ชอบแล้วไม่รู้ตัวด้วยนะ รู้สึกแต่อย่างเช่นเขาจะนินทากูไหมเขาจะว่ากูไหม เนี่ยไม่ชอบนะ แต่ก็ส่งความรู้สึกออกไป แล้วการกระทำ ไม่ชอบทำอันนั้นไม่ชอบทำอันนี้แต่ก็ฝืนทำคราวนี้มีคนบอกว่าอ้าวแล้วที่เขาบอกว่าให้ฝึกฝืนนะคะคืออะไรไอ้ไม่ชอบทำกับการทำครั้งแรกเนี่ยคนละคนละเรื่องกันนะ ไม่ชอบทำกับ ทำในสิ่งที่ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบแต่มันเป็นการทำตอนแรกมันจะฝึกฝืนคนละอันกันคนสับสนเรื่องนี้เยอะมาก คิดพูดรู้สึก แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ชอบที่ชอบ เพราะไอ้ที่เรากำลังคิดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไปสั่งเหตุการณ์ในอนาคตแล้ว ไอ้ที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้มันไปสั่งเหตุการณ์ในอนาคตแล้ว ไอ้ที่เรากำลัง action บางอย่างบางสิ่งอยู่ตอนนี้มันไปสั่งเหตุการณ์ในอนาคตให้เราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนี่คือ key พิมพ์คำนี้มาค่ะ